นี่วันสงกรานต์ครับรดน้ำดำหัว แม่ยาย
รู้เปล่า
น้องพลอยชมพู
อย่าดื้อนะ โตไวๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ล้างเท้าให้ยายด้วย
พอแล้วพอพอพอ
ล้างเท้าด้วยลูกเท้าตั
อ่ะล้างเท้าแล้วก็ล้างเท้าให้ยาย
กมือล้างเท้าหน่อย
เอามือถูด้วย
ล้างเท้าให้ยายหน่อย
แล้วก็ถือไปเลย
เอาละ
เอาเลยเอาเลยล้างเท้าให้ยายเลยลูบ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  เออ
เออ
เฮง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 ปังปังขอให้เรียนเก่งๆน้องพลอย
พอแล้วลูก
นุ้ยต่อ
เรียนหนังสือเก่งๆลูก
เอาลูก
นุ้ยพวก
มา
กราบ
น้องพลอยพวงอะไรให้ยาย
กราบยาย
อันนี้ยาย
นุ้ยต่อเร็ว
อ่ะมารถแม่
เด็กดีนะ เป็นเจ้าคนนายคนนะโตขึ้น
อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะนุ้ยต่อเร็ว
จะดื้อไหม
ดื้อต่อ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวแม่มา
นี่ลูกแม่ยายครับ หนูนุ้ยครับ อ้าวทำดีๆขอพรหน่อยแล้ว
ปังปัง
แต่ไม่คิดว่าทำหมด
อยู่เป็นร่มโพล่มไทร
โพลำใจอยู่สัก 100 ปี
ขอให้เจริญเจริญ
ต้มโพลำใจอยู่100 ปีควันปลอมหลุดหมดอะ
ขอให้เจริญต่อไปในวันข้างหน้า
ของแม่งยาวไปเลย
อย่าเจ็บอย่าจนลูกขอให้รวยๆ
พลอยหอมยายทีเลย
เดี๋ยวป้าด้วย
แหมมีแต่
โอเค
หน้ามีแต่เสืองั้นเนี่ย
พลอยมารถแม่บ้างแม่เดี๋ยวนั่งรอแป๊บเดี๋ยวแม่เรียก
อ้าวพลอยเป็นยังไงดี
แจ็คมารถแม่
อ่ะ
เอามาเอามารถแม่
อ้าว นี่น้องพลอยชมพูครับรดน้ำดำหัวแม่มันครับ อ่ะ
ล้างเท้าแม่ด้วย
รองเท้าแม่หน่อย
ค่ะ
เทไป <laughs> คล่องแคล่ว คล่องแคล่วมาก
ค่ะมา เอาให้เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกอ่ะ
โอเค
โตไวๆ
แม่
ขอให้อย่าดื้ออย่าซนนะอย่าเจ็บอย่าจน รวยๆเฮงๆปังๆ
เอามาหอมแม่ทีนึง
ใครเรียกใครเนี่ย
เอาหอมทีนึง
เงินทองไหลมานึกอะไรขอให้ได้ดังใจ
โอ้เพียงสาธุแม่
เอากราบ กำลังรดน้ำป๊าป๊า
รู้ว่าสุขภาพแข็งแรงอย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ
ค่ะป๊าป๊าให้พรลูก
รู้ว่า
รู้ค่ะบอกเลย
โตขึ้นขอเรียนรวย รู้ว่า โอเค
พูดเลยบอกรู้ค่ะ
เอา
เอากราบลูก
ล้างเท้าป้าหน่อย
ล้างเท้าด้วยล้างเท้า
เอาลูก คล่องแคล่วจริง
อาบน้ำป้าหน่อย
สาธุสาธุสาธุ
อ่ะ
ตักน้ำรดหัวป้าหน่อย
กราบค่ะกราบป๊าทีนึงน้องพลอยกราบป๊าทีนึง
นี่ไม่ได้สาธุแล้วทำแบบนี้
กราบป๊าค่ะ โอเค
เลิน เหมือนจระเข้เลย
ฮะ
เหมือนจระเข้เลยเมื่อกี้หมุน นะ สบายไหม สบายป่ะ สบายป่ะ
ได้
อ้าวลูกเป็ด ทำไมลูกเป็ดลอยอย่างนั้นนะ
มันลอยบนอ่าง
โปเกมอนเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
ฮะ
โปเกมอนเหลือตัวเดียวเหรอ อ้าวเนาะนั่งเลย อย่าโดดอย่าโดด แต่มันเล็กไปหน่อย ที่เล็กไปหน่อย
ฮะ
แต่มันเล็กไปหน่อย
ได้อยู่ ก็ยังได้อยู่
อ่ะฝึกว่ายน้ำ
แต่น้ำมันลึกมาก
ฝึกว่ายน้ำไป เออเบาๆเบาๆอย่างนั้นฝึกว่ายน้ำ เจ๋ง เดี๋ยวพาฝึกว่ายน้ำต่อ อาทิตย์หน้าโอเคปะ
โอเค
อาทิตย์หน้าไปว่ายน้ำปะ
เอ้ยนี่นะ
อาทิตย์หน้าไปว่ายน้ำ เนี่ยท่านี้แหละตอนเรานอนว่ายน้ำ อมลูกมะนาวไว้ <laughs> อ้าวฝึกว่ายน้ำเมื่อกี้ อ้าวฝึก จึงจึง จึง จึง ดำน้ำอมลูกมะนาวแล้วดำน้ำอมมะนาวก่อนปุ๊บเอาดำ อย่าเป่าหรือเป่าแม่ <laughs> ดำน้ำไม่ต้องเป่าดิ อมเดียว แล้วก็นับ1 ถึง 10อ้าว เจ๋งอ้าวพอ